มารู้จักคุณไหม ศิริกัญญาตันสกุลจากพรรคก้าวไกลกัน เธอจบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ตลาดและองค์กร มหาวิทยาลัยตูลูสจากประเทศฝรั่งเศส ดีกรีการทำงานไม่ธรรมดาเป็นดาวเด่นด้านเศรษฐกิจด้วยประสบการณ์ที่โชกโชน เธอเคยทำงานเป็นนักวิจัยให้กับสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเป็นระยะเวลา 1 ปี เป็นผู้จัดการฝ่ายวิจัยสถาบันอนาคตไทยศึกษาระยะเวลา 4 ปี และเป็น Senior Consultant ให้กับบริษัท The Advisor เป็นระยะเวลา 1 ปี ก่อนจะเข้าสู่เวทีการเมืองด้วยการเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนโยบาย และเป็นสสในนามพรรคอนาคตใหม่ เธอมีผลงานโดดเด่นด้วยการตรวจสอบการใช้งบประมาณของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างละเอียดเข้มข้น จนกลายเป็นดาวสภาอีกหนึ่งคน และเธอยังเคยได้รับเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรไทยชุดที่ 25 ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลอีกด้วย เธอได้ก้าวขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลและพาพรรคเอาชนะการเลือกตั้ง 2516 ได้ด้วยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์กว่า 14 ล้านเสียง ถือเป็นอีกหนึ่งนักการเมืองรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองอนาคตทางการเมืองจริงๆ